สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 20 มิถุนายน กับผมวิรทัศน์ศรีสมบัติครับ คุณผู้ชมครับ รถไฟฟ้าหรือรถโดยสารสาธารณะในไต้หวัน ต่างจัดที่นั่งสำรองให้แก่สตรีมีครรภ์คนชราและผู้พิการนะครับ ถึงแม้จะไม่มีข้อกฎหมายบังคับให้สละที่นั่ง แต่การจะสละหรือไม่สละนั้น ก็ก่อให้เกิดข้อถกเถียงกันเป็นจำนวนมากครับ ด้วยเหตุนี้นะครับประชาชนบางส่วนจึงเสนอให้มีการยกเลิกที่นั่งสำรอง แต่กระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการไต้หวันออกมายืนยันแล้วนะครับว่าจะไม่มีการยกเลิกแต่อย่างใด
ป้ายหลังที่นั่งสำรองพิเศษสีน้ำเงินระบุว่า กรุณาสำรองที่นั่งให้สตรีมีครรภ์คนชราและผู้พิการ เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 18 มิถุนายน บนรถไฟฟ้าไทเป มีชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่ในที่นั่งสำรอง เพราะรู้สึกปวดท้อง ต่อมามีชายสูงอายุขึ้นมาอ้างว่าตนป่วย ขอให้ชายคนนั้นสละที่นั่งให้ จึงเกิดการถกเถียงกันระหว่างทั้งสองฝ่าย ชายสูงอายุจึงตบชายคนนั้น ผู้โดยสารที่อยู่ด้านข้างจึงช่วยกันห้ามทำให้สังคมมีการถกเถียงกันอีกครั้งเกี่ยวกับที่นั่งสำรองพิเศษนี้ว่าควรจะยกเลิกหรือไม่
我觉得不用把它太狭隘，就是说只要老人才有孕妇才行。
มาตรา 53 ว่าด้วยการคุ้มครองสิทธิของผู้พิการกำหนดว่ารถขนส่งสาธารณะจะต้องมีที่นั่งพิเศษ แต่ไม่มีบทลงโทษสำหรับการไม่สละที่นั่ง ในอดีตเคยมีมติเสนอให้ยกเลิกที่นั่งสำรองนี้ แต่มีผู้คนมากกว่า 8,000 คนร่วมลงชื่อขอให้มีการทบทวน
不会废除，但是我们会吸取各国的一个经验，有点像日本的优先席，也许也是可以采取的一个。
ด้านสหพันธ์ผู้พิการระบุว่าตู้โดยสารสำหรับสุภาพสตรีบนรถไฟไต้หวันและตู้โดยสารสำหรับครอบครัวให้ใช้ตามความสมัครใจไม่ได้มีกฎเกณฑ์บังคับแม้แต่ที่นั่งพิเศษบนรถไฟญี่ปุ่นผู้โดยสารทั่วไปก็นั่งได้แต่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดและหลีกเลี่ยงความขัดแย้งซ้ำๆก็เป็นประเด็นที่รัฐบาลควรพิจารณาอย่างรอบคอบ
วันที่ 20 มิถุนายนของทุกปีนั้นตรงกับวันผู้ลี้ภัยโลกนะครับ วันนี้กลุ่มส่งเสริมสิทธิมนุษยชนจึงจัดแถลงข่าวเรียกร้องให้รัฐบาลปฏิบัติตามคำแนะนำของร่างอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดครับ ตลอดจนทบทวนออกกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้กับผู้ลี้ภัยให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากล ตั้งแต่เมียนมาเกิดรัฐประหารในปีพุทธศักราช 2564 ส่งผลให้ประชาชนบาดเจ็บและล้มตายเป็นจำนวนมาก หลายคนต้องอพยพออกจากบ้านเกิดเมืองนอน บางส่วนได้ลี้ภัยมาอย่างไต้หวัน แต่เนื่องจากความล่าช้าในการทบทวนและพิจารณากฎหมายผู้ลี้ภัย จึงทำให้พวกเขาเหล่านั้นต้องใช้ชีวิตในไต้หวันอย่างยากลำบากจากสถิติขององค์การสหประชาชาติพบว่าจนถึงสิ้นเดือนเมษายนปีนี้ ทั่วโลกมีผู้ที่ต้องจำใจอพยพพลัดถิ่นกว่า 120 ล้านคน กล่าวอีกนัยหนึ่งคือในทุกๆ 69 คน จะมี 1 คนที่ต้องประสบชะตากรรมดังกล่าว แม้ว่าในปีที่แล้วรัฐบาลจะออกบัตรขึ้นทะเบียนต่างด้าวให้แก่ผู้ที่ลี้ภัยมาอย่างไต้หวัน แต่เนื่องจากเวลาในการพิจารณาที่ยาวนานเกินไป กลุ่มส่งเสริมสิทธิมนุษยชนจึงเรียกร้องให้รัฐบาลพิจารณาร่างกฎหมายอย่างเร็วที่สุดเพื่อเป็นหลักประกันสิทธิมนุษยชนของผู้ลี้ภัยระหว่างประเทศ ปัจจุบันร้านขายของอัจฉริยะไร้พนักงานสามารถพบเห็นได้มากมายทั่วโลกนะครับ ปีที่แล้วร้านขายของอัจฉริยะไร้พนักงานแห่งหนึ่งในไถจงเริ่มทำกำไรหลังจากแบกรับภาระขาดทุนมาเป็นเวลานาน เถ้าแก่ของร้านก็เปิดเผยนะครับว่ามากกว่าผลกำไรก็คือพลังบวกและความซื่อสัตย์ของลูกค้าที่ประเมินค่าไม่ได้
ร้านขายของอัจฉริยะไร้พนักงาน ไอศครีมด้านในขายหมดเกลี้ยง ร้านค้าแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตหนานถุนนครไถจง เปิดมา 20 ปีแล้ว ร้านนี้ไม่มีพนักงาน ลูกค้าต้องชำระเงินค่าสินค้าด้วยตนเอง ที่ร้านเปิดมานานขนาดนี้เพราะความสัมพันธ์ที่ดี ความไว้วางใจ และความซื่อสัตย์ของลูกค้า
我用诚实接待你，你用诚实对待人，那你不一定对我诚实，可是你把这样诚实这件事情变成你的中心的一个信仰，这个就变成了一个时尚的道德。我很喜欢做这个事情。
เจ้าของร้านเผยข้อมูลบัญชี หลังจากเปิดมานานในที่สุดก็ทำกำไรได้ แม้ว่าจะยากลำบากแต่เธอก็ยืนกรานที่จะดำเนินต่อไปในแนวคิดเอื้อเฟื้อต่อกัน นอกจากนี้ยังมีร้านหมั่นโถอีกแห่งในไถจง ก็ใช้โมเดลธุรกิจที่คล้ายกัน หมั่นโถรสชาติต่างๆวางเรียงบนชั้น ไม่มีพนักงานคอยต้อนรับและเก็บเงิน ลูกค้าสามารถชำระเงินและหยิบใส่ถุงเอง ร้านนี้ใช้วิธีการนี้มา 10 ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถทำกำไรได้ตอนแรกมีถึง 4 สาขา ตอนนี้เหลือเพียง 1 สาขาเท่านั้น ทันทีที่ร้านเปิดลูกค้าประจำหลายคนก็เข้ามาซื้อ ด้านเจ้าของร้านเผยว่าเชื่อมั่นในแนวคิดธุรกิจที่แตกต่างจากอดีตมาก แม้ว่าจะขาดทุนบ้างแต่ก็ยังคุมต้นทุนได้ และจะดำเนินการธุรกิจต่อไป ปัจจุบันการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี AI หรือปัญญาประดิษฐ์หลากหลายขึ้นมาก ในการเลือกตั้งทั่วไปของอังกฤษวันที่ 4 กรกฎาคมนี้
Can I talk to you about AI Steve?
มีสตีฟผู้สมัคร AI คนแรกของโลก
So I'm standing
โดยมีสตีเฟน เอนดา คอตเป็นผู้
in Parliament as the first AI elect.
พัฒนา AI นี้ขึ้นมา เพื่อเป็นตัวแทนรวบรวมความคิดเห็นของประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง
Would mean we have better policies and policies for the people, by the people. That is exactly our aim. That's exactly what we see as the future. We want democracy to be reformed.
You'd like me to adopt and what you think needs to change.
บริษัท ผู้พัฒนา เผยว่า AI Steve รองรับ สายสนทนาได้มากถึง
Hi, AI Steve. Tell me
10,000 สายพร้อมกัน สามารถโต้ตอบได้ตลอดเวลา จะบันทึกข้อเสนอแนะและนำเข้าสู่สภา ถือเป็นอีกทางเลือกให้ ประชาชน
Can I talk about AI Steve with you?
หาก AI ได้รับการเลือกตั้ง ประธานสตีเฟนจะเป็นตัวแทนของ
And ask it all about his policies.
AI Steve เข้าสภา
So, for example,
แต่ในฐานะโฆษกเท่านั้น สตี เฟนเผยว่าในปีพุทธศักราช 2565 เขา
we collate the policies, we put them into a database, you talk to it,
เคยลงสมัครรับเลือก
it gives you feedback
ตั้งในนามสมาชิกพรรคอนุรักษ์นิยม
because we need to protect the local community.
แต่ได้รับคะแนนเสียงเพียง 487 เสียงเท่านั้น เขากล่าวว่ามุมมองและนโยบายทางการเมืองของเขาค่อนข้างแตกต่างจาก AI แต่จะใช้ความเห็นของประชาชนที่ AI Steve รวบรวมไว้เป็นบรรทัดฐานในการลงมติในสภา
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ